ชายแดนสระแก้วยังคงต้องจับตามองกันโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเรากำหนด deadline แล้วนะคะว่าให้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยนำคนของเขาซึ่งเข้ามารุกล้ำพื้นที่ออกไปแต่ดูเหมือนว่าท่าทีของทางการกัมพูชาเองก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่
ค่ะ
และล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะมีการลงพื้นที่ของทั้งกองกำลังบูรพาซึ่งดูแลพื้นที่อยู่และผู้ว่าสระแก้วก็ขีดเส้นเลยว่าให้มีการย้ายคนออกไปหากไม่ย้ายตามกำหนดจะมีการผลักดันออกจากพื้นที่ส่วนจะเป็นวันไหนต้องรอดูสถานการณ์ค่ะไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะมีการลงพื้นที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพร้อมคุณปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าสระแก้วและพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมูลอำเภอโคกสูงสระแก้วไปให้กำลังใจทั้งตำรวจอส.ที่ร่วมการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนพลตรีเบญจพลและคณะมีการเดินเท้าเข้าไปตรวจเยี่ยมการสร้างถนนเพื่อความมั่นคงรวมถึงการสร้างบังเกอร์นะคะก็อันนี้คุณกันจอมพลังก็เป็นสปอนเซอร์ให้นะเป็นบริเวณแนวสแลนดำนะคะบ้านหนองจานใช้เวลาอยู่ในพื้นที่ประมาณ
อืม
20 นาทีจากนั้นก็กลับออกมา ระหว่างที่ลงพื้นที่ปรากฏว่าชาวบ้านในพื้นที่ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินที่ถูกคนกัมพูชาโดยเฉพาะทหารกัมพูชาด้วยนะเข้ามายึดพื้นที่ดักรอเลยอยากจะให้ได้ยินว่าเดือดร้อนอย่างไรก็มีการเข้าไปสอบถามแนวทางว่าหน่วยงานของเราเองเนี่ยจะยึดคืนพื้นที่ได้หรือไม่แต่ไม่สามารถเข้าใกล้ได้เพราะว่าจุดที่ทางทหารเข้าไปเนี่ยก็เป็นจุดที่เรากั้นไม่ให้เข้าไปด้วยเป็นพื้นที่ใกล้กับชายแดน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ชาวบ้านเนี่ยตะโกนกันเลยบอกว่าขอให้ท่านเนี่ยทหารยึดแผ่นดินไทยคืนมาแล้วก็สร้างรั้วไปเลยสร้างกำแพงกั้นพรมแดนไปชาวบ้านทนกันมากว่า
อืม
40 ปีแล้วเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันค่ะ
ผบคะท่านผบค่ะผบค่ะชาวหนองจานชาวหนองจานค่ะคนหนองจานค่ะเราต้องการ
คนหนองจานค่ะฝากด้วยนะคะ ค่ะ ทวงคืน
ทวงแผ่นดินคืนค่ะเราต้องการรั้วค่ะท่านผบ รั้วนะคะกำแพงค่ะท่านผบกำแพงค่ะกำแพงนะคะ ผบคะท่านผบค่ะผบคะ
ความรู้สึกจริงๆเนาะ
นี่คือถึงขั้นมาดักรอเลยนะคะแล้วก็ทนกันมา 40 ปีปรากฏว่าผบ.นะคะก็ตอบสั้นๆพลตรีเบญจพลเนี่ยบอกว่า
อื มๆ ค่ะ
ได้ครับสักครู่นะหลังจากนั้นก็ไปตรวจเยี่ยมกำลังทหารแล้วก็ตำรวจที่กองร้อยเฉพาะกิจตชด.ที่
อืม
4 ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ระบุว่าวันนี้ตั้งใจมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทั้ง 3 ฝ่ายเลยทั้งทหารตำรวจแล้วก็อส.ซึ่งลงพื้นที่เตรียมความพร้อมรองรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตลอดเวลาด้วยแต่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ดังนั้นขอให้เชื่อมั่นเจ้าหน้าที่เนี่ยพร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นค่ะ
ค่ะ เอาว่าเดี๋ยวที่มาวันนี้ผมมาดู อะไรอ่ะการดำเนินการของทางหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ด้วยเนี่ยเข้ามาสร้างนะแล้วมาตรวจเยี่ยมกำลังพล3ฝ่าย นะครับก็ไว้เตรียมรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นนะเพราะว่า เราก็ตอบไม่ได้ว่ามันจะแรงเมื่อไหร่แต่เรามีความพร้อมในเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนะครับวันนี้เราคงต้อง เตรียมความพร้อมทั้ง3ฝ่ายวันนี้ร่วมกันก็ขอให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติถ้าหากต้องปฏิบัติผมตอบไม่ได้นะผมออกเลยว่าเมื่อไหร่ถ้าถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็เมื่อนั้นผมใช้คำนั้นแล้วกัน
อืม
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแล้วที่ชาวบ้านเขาสะท้อนนะคะบอกว่าอยากให้ทหารเด็ดขาด
ค่ะ
ท่านผบ.บอกว่ารับทราบแล้วก็เข้าใจความรู้สึกพี่น้องประชาชน
อืม
ทั้งในโซเชียลด้วย แล้วก็นอกโซเชียลเนี่ยที่มาตะโกนบอกท่านตรงนี้เนี่ยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านบอกว่าขอให้มั่นใจว่าทหารกับเจ้าหน้าที่ทุกนาย มีความพร้อม ส่วนท่าทีกัมพูชาตอนนี้มองว่าเป็นการคุมเชิง ต่างคนต่างคุมเชิง ไม่ผลีผลาม ก็ต้องขอความร่วมมือนะคะ สื่อมวลชนไทยด้วย ช่วยระมัดระวังเรื่องของภาพข่าว เพราะว่ากัมพูชาเขาก็มอนิเตอร์สื่อไทยตลอด ส่วนการผลักดันชุมชนชาวกัมพูชาให้ออกจากพื้นที่ ท่านตอบได้แค่ว่าเราพร้อมถึงเวลาปฏิบัติแน่ขอให้คำมั่นแบบนี้ค่ะ
ผมเข้าใจพี่น้องประชาชนถึงทุกคนนะครับในโลกโซเชียลในโลกจริงอะไรต่างๆเนี่ยผมเข้าใจผมเข้าใจหมดนะเข้าใจหัวอกพี่น้องคนไทยด้วยกันผมเป็นทหารน้องๆทุกพวกผมเป็นทหาร นะผมเข้าใจนะครับแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเป็นว่าพวกผมมีความพร้อมในการปฏิบัติ
ช่วงนี้สังเกตว่าชาวกัมพูชาค่ะเขาค่อนข้างที่จะมาตึงกำลังอย่างเดียวนิ่งๆอย่างเดียวตรงนี้มันมีนัยยะอะไรไหมคะ
ผมคิดว่าก็น่าจะคุมเชิงกันนะ คุมเชิงกัน ต่างคนต่างไม่ผีผลามอย่างนี้ดีกว่า ผมคิดอย่างนั้นนะ ทีนี้ฝากพี่น้องสื่อมวลชนการที่ผมมาหรือผู้บัญชามาหรือต่างๆแล้วเรามาทำข่าวเนี่ยไม่ห้ามอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดอย่างเมื่อกี้เนี่ยภาพบางอย่างเน้นย้ำเลยอย่าหลุดออกไป มันล่อแหลมต่อฝ่ายตรงข้ามเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาติดตามสื่อพี่น้องสื่ออยู่แล้วนะฮะบางอย่างทำไมว่าผม ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเฮ้ยทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมอำนวยการตลอด นะหรือแม้ทั้งเกิดเหตุการณ์หรือจะเกิดสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผู้บัญชาได้มอบหมายผมชัดเจนว่ายังไงผมคือผู้บัญชาการเหตุการณ์เอาเรียกว่าพร้อมตลอดดีกว่า ผมพร้อมตลอดอะเอาอย่างนี้ดีกว่า ตอบไม่ได้รอไหมประชุมไหมผมไม่รู้ เอาว่าผมตอบพี่น้องประชาชนว่าผมพร้อม
หลายๆชาวบ้านหลายคนบอกว่าอันที่ต้องรอนี่รออะไรคะ
นะครับ พี่ก๊อตตอบได้ไหมรออะไร
รอสถานการณ์ที่เหมาะสมครับ
แต่ว่า รอถึงเวลา ปฏิบัติแน่เอางี้แล้วกันนะครับเอางั้นผมไม่คำมั่นอย่างนี้แล้วกันมันที่ดีระหว่างเรากับเขาเนี่ยบางอย่าง
โดยก่อนจะเดินทางกลับนะคะพลตรีเบญจพลก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็บอกว่าตอนนี้หลังจากนี้วิถีชีวิตอาจจะไม่เหมือนเดิมนะดังนั้นความสัมพันธ์ที่ดีของเรากับเขาบางอย่างต้องเปลี่ยนแปลงไปก็หมายถึงฝั่งกัมพูชาชาวบ้านก็ถามกลับไปที่ผบ.นะคะว่าถ้ากัมพูชา เขาไม่ยอมออกจากพื้นที่จะทำยังไง แล้วเขาจะยอมหรือไม่ผบ.บอกว่าต้องออกแน่นอน จะออกด้วยการจำยอมหรืออะไรก็แล้วแต่ เอาเป็นว่ากองทัพก็พร้อมปฏิบัติ ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจ และขอบคุณประชาชนในพื้นที่ที่เป็นกำลังสำคัญค่ะ